สวัสดีค่ะ พบกับม่อนเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ฟอร์ดสาขาพระประแดง Official นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะม่อนอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดสาขาพระประแดงเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการชมหรือว่าเดินทางมาเยี่ยมชม หรือว่าเอารถเข้าศูนย์บริการที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงของเรานะคะ เข้ามานะคะ เบื้องต้นก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยนะคะ ป้องกันในเรื่องของตัวโควิดนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ม่อนจะพาทุกท่านไปชมรุ่นไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะม่อนยืนอยู่กับนะคะเป็นตัว Everest 7 ที่นั่งรุ่นนี้นะคะ มีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวม่อนพาไปชมเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Titanium Plus นั่นเองค่ะ เป็นตัวท็อปของรุ่นของ 7 ที่นั่งนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนะคะมีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะ ขับ 4 ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ และขับ 2 นะคะ ก็คือรุ่นนี้นั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ และสีพิเศษนะคะอยู่ที่ 1,609,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมเลยว่ารอบๆตัวคันเป็นยังไง แล้วก็ภายในเพิ่มความสะดวกสบายอย่างไรค่ะ เดี๋ยวชมเลยด้านหน้านะคะ เราจัดในส่วนของตัวไฟหน้ามาแตงให้คุณลูกค้านะคะ เป็นไฟหน้ามาแตง3 step นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับตัวครีบฉลามนะคะ3ขีดแบบนี้เลยนะ ส่วนในของลูกแก้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เหมือนกันว่าต้องการเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับรุ่น Everest Titanium Plus นะคะมาพร้อมกับไฟ Daylight อยู่แล้วนะคะ เป็นแบบ automatic นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับรุ่น Everest Titanium Plus นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED ของเขาอยู่แล้วนะคะ บริเวณรอบคันนะคะของรุ่นนี้ก็จะเป็นชุดแต่งเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้สังเกตนะคะฝากระโปรงก็จะมีอะคริลิกคำว่า Everest นะคะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้ามีความพิเศษแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมโดยรอบนะคะ แล้วก็เป็นแบบรังผึ้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะ พร้อมกับโลโก้ฟอร์ดอันนี้เลยนะคะ กันชนนะคะก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะสำหรับในรุ่นของตัวท็อปและนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ4 จุดแล้วก็ด้านข้างอีก 2 จุดนะคะเซ็นเซอร์ด้านหน้าแจ้งเตือนนะคะ เพื่อความปลอดภัยมีให้ลูกค้าทั้งหมด 6 จุดในบริเวณหน้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวชมด้านข้างกันนิดนึงนะคะสำหรับตัว Everest Titanium Plus ที่ม่อนแจ้งไปเบื้องต้นว่ารอบคันนะคะชุดแต่งจะเป็นสีโครเมียมนะคะบริเวณแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวครอบแก้มก็จะมีคำว่า Everest นะคะถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปขับ 4 จะเป็นคำว่า Bi Turbo นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราเปลี่ยนนะคะแม็กยางให้คุณลูกค้านะคะสวยมากๆเลย เพิ่มความดุดันนะคะแล้วก็เน้นเรียบหรูดูแพงนะคะตัวแม็กนะคะจะเป็นของ Fuel นั่นเองค่ะ เป็นลาย Vapor นะคะ ตัวยางลูกค้าอยากให้เป็นแบบออฟโรดด้วย แล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะสำหรับตัวยางนะคะก็จะเป็นตัว BF นั่นเองค่ะ ตัวสเปคยางนะคะซีรีส์275 นะคะ 55R20 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ดอกยางใกล้ๆนิดนึงนะคะ ยาง BF นี่ต้องเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆนะคะ ที่ใช้งานดีมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรงกระจกมองข้างก็เป็นสีโครเมียมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ชมตรงบริเวณกระจกด้านในนิดนึงนะคะ กระจกของเรานะคะ ปรับเลนแบบออโต้ก็คือเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะ พร้อมกับมี blind spot นะคะ แจ้งเตือนในเรื่องของระยะมุมอับนะคะ ก็จะมีไฟสีส้มโชว์ตรงนี้นะคะ แจ้งเตือนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ประตูมือจับนะคะเป็นสีโครเมียมและกุญแจของเขานะคะก็ยังเป็นในของส่วนของ Smart Keyless ค่ะ ถ้าลูกค้ามีกุญแจอยู่ในมือหรืออยู่ในตัวลูกค้าไม่ต้องกดปลดล็อกนะคะ สามารถใช้มือเปิดประตูแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนิดนึงนะคะ ด้านหลังเราทำการติดเป็นตัวไฟนะคะ ไฟท้าย GLC แบบ LED นั่นเองค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้รถดูสปอร์ตแล้วก็มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของตัวคาดท้ายก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ รุ่น Everest Titanium Plus นะคะ ยังมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการ safety แล้วก็มองเห็นเวลาที่ลูกค้าถอยหลังนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรามีเซ็นเซอร์พร้อมให้คุณลูกค้านะคะแจ้งเตือนระยะถอยนะคะ ฝาท้ายนะคะ รุ่นนี้จะเปิดได้หลายแบบมากๆเลยนะคะ ออโต้ก็ได้แบบมีปุ่มกดนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือว่าใช้เท้าเตะหรือเราเรียกว่าระบบ hand free นั่นเองค่ะ หรือจะกดผ่านรีโมทก็ได้ การกดผ่านรีโมทลูกค้ากด 2 ครั้งนะคะ double click นั่นเองค่ะ ตัวฝาประตูก็จะปิดนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เบาะแถว 3 นะคะ เราปรับแบบไฟฟ้าซึ่งจะมีปุ่มนะคะ ทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ คุณลูกค้าพับง่ายนะคะ สะดวกสบายกดได้เลยค่ะ ตัวนี้เพิ่มในเรื่องของพื้นที่ในการเก็บของนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ ไว้เก็บแม่แรงแล้วก็เก็บของนะคะ เปลี่ยนล้ออะไหล่สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เลย คุณผู้หญิงก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ใช้แม่แรงนะคะ ไขแล้วก็ปุ๊บตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีน็อตตรงนี้ไขลงไปนะคะ สุภาพสตรีก็สามารถเปลี่ยนตัวล้อยางอะไหล่ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อยางอะไหล่เราแถมให้เป็นตัวแม็กขอบ 20 เลยนะคะ ของเดิมๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมภายในกันนิดนึงว่าภายในรุ่นนี้นะคะ เป็นยังไงแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับรุ่นนี้นะคะ ปุ่มนะคะเป็นปุ่ม push start โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ใช้กุญแจวางตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ push start นะคะ โดยการเหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่ม push start เองค่ะรถก็จะสตาร์ทได้เลย หรือลูกค้าอาจจะกุญแจอยู่ในกระเป๋า เราไม่ต้องควานหากุญแจนั่นเองค่ะ มาชมตรงพวงมาลัยกันนิดนึงนะคะ ของเรานะคะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า e-part นั่นเองค่ะ ให้ความแม่นยำต่อการขับขี่นะคะ น้ำหนักเบาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเพิ่มความเร็วนะคะ พวงมาลัยจะช่วยในการถ่วงน้ำหนักขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวการบังคับนะคะหรือว่า control ของหน้าจอตัว Sync นั่นเองค่ะ พร้อมกับรับสายโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้ส่วนขวามือนะคะเป็นการ setting บนหน้าจอ แล้วก็ปุ่มล็อกความเร็วต่างๆนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับระบบล็อกความเร็วนะคะ ในการขับขี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซีรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ใช้งานนะคะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะคะ สามารถนะคะ เล่นได้นะคะ ลูกเล่นนะคะ เชื่อมต่อเพลงฟังเพลงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Navigation นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นตัว GPS นำทางนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวแอร์นะคะ ปรับแยกอิสระนั่นเองค่ะ บริเวณด้านซ้ายมือลูกค้าหนาวก็สามารถเพิ่มในเรื่องของตัวความเย็นหรือว่าอุณหภูมิได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวการปรับวิทยุ หรือว่าหน้าจอแบบ manual นะคะ และนอกจากนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้ด้วยค่ะ ลูกค้าต้องการเพิ่มความสะดวกสบายเป็นภาษาไทย ลูกค้ากดที่ setting นะคะ เลือกที่ general ค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยค่ะ แค่นี้นะคะก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบริเวณหน้าปัดกันนิดนึงค่ะ รุ่นนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวระบบ My Key นั่นเองค่ะ ระบบ My Key ดียังไงก็คือช่วยในเรื่องของการ safety นะคะสำหรับลูกค้านะคะ มีลูกหรือว่ามีเพื่อนมีคนในครอบครัวที่ต้องการจะใช้รถคันนี้ แต่เราไม่อยากให้เขาใช้ความเร็วที่เกินกำหนดที่เราต้องการนะคะ เราก็กดไปที่ปุ่มซ้ายมือนะคะหนึ่งครั้งนะคะตรงนี้แล้วก็กดคำว่าตั้งค่านั่นเองค่ะ กด enter ตรงกลางเข้าไป แล้วก็เลือกคำว่า My Key นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะสามารถเซตได้เลยว่าเราจะให้กุญแจอีกดอกหนึ่งนะคะ ใช้ความเร็วเท่าไหร่ ลดเสียงปรับเสียงวิทยุเท่าไหร่ อันนี้ก็คือสามารถ safety ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัวเราได้นั่นเองค่ะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้กรณีที่ลูกค้านะคะ ประสบอุบัติเหตุนะคะ ตัวนี้จะทำการโทรเข้าเบอร์ 1669 ทันทีเลยนะคะ แต่เราต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารุ่นนี้มีความพิเศษอย่างไรทำไมต้องเป็น Everest Titanium Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Moonroof นะคะ เดี๋ยวม่อนจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ชมนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเปิดได้หลายแบบมากๆเลยนะคะ ลูกค้ากดตรงนี้นะคะ1 touch นั่นเองค่ะ หลังคาตัวนี้ม่านกระจกจะเปิดอยู่ที่ครึ่งคันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเปิดเต็มคันเลย กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ม่านกระจกก็จะเปิดแบบเต็มคันนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวกระจกที่ลูกค้าต้องการจะรับลมชมวิวนะคะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ลูกค้าทัชหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเปิดมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเต็มคันนะคะ ลูกค้าทัชอีกครึ่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในการปิดเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าก็กดตรงนี้นะคะหนึ่งครั้ง นะคะ ตัวกระจกก็จะปิด นะคะ ม่านกระจกก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็กดบริเวณตรงนี้1ครั้งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะระบายอากาศหรือว่าระบายความร้อนก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ กด1ครั้งค่ะ ตัวหลังคานะคะ ก็จะเปิดขึ้นนิดนึงเป็นการระบายความร้อนนะคะ หรือง่ายๆเลยค่ะ เปิดแค่1 step แค่นั้นเองค่ะ เช่นเคยนะคะ1 step จะเป็นครึ่งคันนะคะ แล้วก็อีก step หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบไฟกันเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ เป็นการเปิดปิดไฟนั่นเองค่ะ ปุ่มนี้ถ้าลูกค้านะคะ เลื่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟหรี่นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟปกติค่ะ หรือจะเปิดแบบออโต้ก็ได้ ก็จะมีตัวรูปไฟนะคะ แล้วก็ตัว A นั่นเองค่ะ เดี๋ยวม่อนจะพามาชมว่าการปรับไฟนะคะ ระดับเลนเป็นยังไงบ้าง ก็คือกดปุ่มตรงกลางนะคะ จะมีแกนขึ้นแบบนี้ แล้วก็มีเลเวลให้ลูกค้าเลือกได้ถึง 4 ระดับค่ะ เดี๋ยวเราชมเลยนะคะ ลูกค้าต้องการปรับเลนนะคะ สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ ไฟจะขึ้นแบบนี้เลย สูงต่ำแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้สูงสุดนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะลดลงนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ถ้าหากลูกค้าต้องการเปิดนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็จะอยู่บริเวณนี้ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ จะเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวด้านหลังก็จะขึ้นเป็นโชว์สีส้มนั่นเองค่ะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ก็ทำการเปิดปิดตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราขับรถนะคะกลางวันหรือกลางคืนหน้าจอนะคะ สว่างเกินไปนะคะเราก็ปรับลดตรงนี้นะคะ เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้หรือเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ กลางคืนหน้าจอของเราเป็น LED นะคะตัวนี้ และสำหรับนะคะเลนกระจกด้านในนะคะ ตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ เป็นจอยสติ๊กค่ะ ปรับได้ซ้ายขวาเลย ลูกค้าต้องการปรับทางขวาก็เลื่อนมาทางขวา แล้วก็ปรับระดับเลนเอาตามความต้องการของคุณลูกค้าเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Everest 7 ที่นั่ง Titanium Plus รุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ชุดแต่งรอบคันค่ะ สนใจนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง Ford พระประแดง Official นั่นเองค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะว่าทางโชว์รูมของเราจะเอารุ่นไหนมารีวิวค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ